สวัสดีค่ะเด็กๆห้องทานตะวันทุกคน วันนี้มาพบกับครูเอกและครูเอ๊ะในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยอาชีพในฝันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
อาชีพในฝัน สวัสดีครับ พี่นินจาจะพาเด็กๆไปรู้จักอาชีพต่างๆ คุณหมอ ศึกษาโรคภัย คนไข้ป่วยมา ผ่าตัดฉีดยา รักษาชีวิต โอ้โห คุณหมอใจดีจริงๆเลยครับ ชาวนา ปลูกข้าวทำนา ทนล้าแดดฝน หยาดเหงื่อท่วมท้น ทุกคนได้กิน โอ้โห ชาวนาขยันและอดทนมากๆเลยนะครับ ทหารเป็นรั้วของชาติ องอาจหาญกล้า ปกป้องประชา ใครมารุกราน ทหารเข้มแข็งอดทน เท่จริงๆเลยครับ ตำรวจเป็นผู้พิทักษ์ ปกปักรักษา จับโจรปล้นฆ่า ประชาปลอดภัย ว้าว สุดยอดมากเลยครับ คุณครู สอนอ่านสอนเขียน ให้เรียนวิชา สอนทำจรรยา นำพาสิ่งดี ผมรักคุณครูมากที่สุดเลยครับ นักบิน ขับเครื่องบินวน อยู่บนเวหา ส่งผ่านน่านฟ้า ไปมาเร็วไว ว้าว เท่เท่สุดๆมากเลยครับ นักดับเพลิง เกิดอัคคีภัย ยามใดเรียกใช้ เพลิงสงบได้ ปลอดภัยประชา กล้าหาญมากๆเลยนะครับ พ่อครัว เชี่ยวชาญอาหาร ชำนาญปรุงรส สะอาดใหม่สด จานโปรดรสดี อืม รู้สึกหิวขึ้นมาเลยครับ ตอนนี้เด็กๆได้รู้จักอาชีพต่างๆกันแล้ว เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ คุณหมอ ชาวนา ทหาร ตำรวจ คุณครู นักบิน นักดับเพลิง และพ่อครัวครับ เด็กๆได้รู้จักอาชีพต่างๆแล้ว อย่าลืมตั้งใจเรียนให้ดี โตขึ้นจะได้ทำอาชีพที่เราอยากเป็น วันนี้พี่นินจาขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เด็กๆฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ โตขึ้น ใครมีความฝันว่าอยากทำอาชีพอะไรกันบ้าง คิดออกกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆคิดออกแล้ว อย่าลืมส่งไลน์มาบอกครูเอกและครูเอ๊กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย